บทเรียนทางการเงิน EP ที่ 7 นะครับ หัวข้อวันนี้เล่นบาคาร่าสล็อตเพราะหวังรวยเร็วสุดท้ายเสียเป็นแสนหมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรเลยนะครับ หลายท่านคงจะเห็นโฆษณานะครับ หรือเคยเห็นโฆษณาตาม Facebook หน้าฟีดนะครับ พวกแตกจริงนะครับ แตกจริงต้องเว็บนี้ นะ แล้วก็จำพวกเล่นแล้วได้จริงนะครับ เล่นแล้วโอนจริงนะครับ คนจริงต้องเว็บนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับ โฆษณาเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มีนะหน้าม้านะมาผสมลงนะครับ โพสสลิปบ้าง หรือไม่ก็มาอวยบ้างนะว่าแตกจริงนะครับ ได้จริงเว็บนี้ของจริงไอ้นู่นนี่โพสเยอะแยะเลยนะเต็มคอมเมนต์นะเต็มไปหมดเลยนะครับ มีส่งไอ้นู่นไอ้นี่ พอเรา ไปดูนะเราไปดูปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเว้ยมันน่าลองเว้ย คือคน แรกๆเริ่มนะ มันจั่วหัวด้วย แตกจริงรวยจริงนะครับ ได้เงินจริงอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มละ คนเราก็อยากได้เงินใช่ไหมใครๆก็อยากได้เงิน ผมก็อยากได้เงินนะแต่ละท่านก็ อยากได้ตังค์นั้น อยากมีรายได้นะครับ ถ้าเกิดอะไรที่มันทำงานแล้วมันได้เงินแล้วได้เยอะยิ่งชอบนะแต่ไม่มีอะไรฟรีในโลกนี้นะครับไอ้พวกนี้มันก็จะใช้แบบนี้แหละ แล้วก็ พอคุณเข้าไปอ่านคุณเข้าไปดูนะครับ หรือมีแอดมินเขาให้คำปรึกษา แอดมินพวกนี้จะเชิญชวนคุณนะครับ บอกคุณบอกว่าเฮ้ยมันเล่นได้จริงนะ มีคนมาคอย ปั่นหัวนะลองเล่นดูสินะครับ ลองเล่นดูให้เครดิตด้วยนะ ให้เครดิต300 บาท 500 บาท อะไรอย่างเงี้ยคือ user ใหม่ให้เครดิต พอเรา ไปลงทะเบียนนะครับ ไป register เป็น user ใหม่ แล้วก็ลองเข้าไปเล่น นะครับ ลองเข้าไปเล่น บางเว็บนะครับ ให้ เงินใน user ใหม่นั่นแหละลองเล่น นะครับ บางเว็บก็ต้องเติมเงินเข้าไปเองก่อนนะ เติมเงินเข้าไปเองก่อน แล้วก็บวกกับเล่นกับเครดิตนะครับ บางทีให้ลองเล่นเครดิตก่อน พอลองเล่นเครดิตเนี่ย ร้อยทั้งร้อยนะ ใช้เครดิตเล่นได้ โอ้โหได้กลับมา ลงไป200ได้กลับมา500โอ้โหว้าวเลยโอ้โหกี่เท่าเนี่ยได้ว้าวเลยคราวนี้ ลองถอนเอ้า ถอนได้อีกโอ้ย ทางรวยมาแล้วทางรวยมาแล้วคราวนี้เริ่มแล้วเริ่มเอาเงินเราไปลงเองแล้วนะครับ ลง หลักพันนะเริ่มหลักพันก่อน เพื่อความชัวร์ลองหลักพัน ได้อีกอ้าวโหย คราวนี้ลอง 2,000 3,000 นะครับอุ้ยได้อีกคราวนี้ไม่ไหวแล้วเว้ยถ้าได้แบบนี้ ลงแม่งเลย10,000ลงแม่งเลย10,000แล้วก็ วัดดวงกันไปเลยพอลง10,000ปั๊บ นะครับเล่นปั๊บ มาแตก หัวแตกนะเราหัวแตกไม่ใช่มันนะครับปรากฏว่าเสีย พอเสียปุ๊บของขึ้นสิ เสียปุ๊บหัวร้อนเลยไม่ได้แล้วต้องเอาคืน ต้องเอาคืน ลงไปอีก10,000เติมเงินเข้าไปอีก10,000ลงเข้าไป เสียอีกเอา เสียไป 20,000แล้วไม่ไหว ทำไงดีอ่ะ ลงแม่งไปอีก 20,000เพราะหวังจะเอาไอ้ 20,000 นั้นคืนกลับมาด้วยไอ้2ลงไป 20,000 รีเทิร์นกลับมาน่าจะได้เยอะ แทงเข้าไป เสียอีกโอ้โหเริ่มหัวร้อนคราวนี้หัวร้อนจัดแล้วไม่ได้หัวร้อนเพราะหวังรวยแล้วนะแรกๆเริ่มมา เล่นหวังจะรวยหวังจะกอบโกยหวังจะเอาเงินกลับไปนะพอเริ่มมา เสียแล้วนะเริ่มเสีย เริ่มเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากหวังรวยเป็นเอาทุนคืนนะไม่ไหวแล้วต้องเอาทุนคืนนะหมดเงินไปเยอะนะครับ ลงแม่งไปอีก ปรากฏว่า เสียหาย ไปหมดนะเงิน จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสนเสียไปหลักแสนบางคน เสียหลักแสน แสนหนึ่งไม่พอ อยากเอาชนะ วันนี้ไม่ใช่วันของเราแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่นใหม่ บางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะพรุ่งนี้มาเล่นใหม่พอพรุ่งนี้ปุ๊บ เงินหมดแล้ว ทองยังมีสร้อยทองอยู่เอาสร้อยไปจำนำเริ่มจำนำก่อนนะ สร้อยไปจำนำเอาเงินมาลงกะว่า เดี๋ยวได้ทุกอย่างคืนมาเดี๋ยวเอา เงินไปไถ่กลับ พอลงไปปุ๊บ ไม่ได้แล้วคราวนี้พอไม่ได้อีกทำไง เริ่มเอาของไปขายเริ่มยืมเงินชาวบ้าน เริ่มยืมเงินลูกเมียเริ่ม หลอกคนอื่นว่าเป็นหนี้นู่นนี่นี่ต้องการใช้เงินด่วน กลายเป็นนะครับหนี้สินล้นพ้นตัวไม่เหลืออะไร นี่คือเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเลิกได้ก็ต่อเมื่อมัน สิ้นเนื้อประดาตัวคือไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ พอไม่เหลืออะไร คราวนี้เริ่มคิดได้ ไม่เหลืออะไรปุ๊บเริ่มคิดได้ตระหนักได้ว่าเฮ้ย เราควรเลิก ไม่ใช่เลิกเพราะอยากเลิกแต่เลิกเพราะไม่รู้จะ เอาอะไรมาเล่นแล้ว มันเสียไปหมดแล้ว ติดหนี้ติดสินด้วยนะ บางคนไปยืมกู้ยืมเขามานะ สุดท้ายเสีย ไปหมดเลย นะครับ พอมาคิดได้อีกทีนะครับ สายไปซะแล้ว ทุกอย่างเริ่ม จาก ลองเล่นนี่แหละ ทุกอย่าง เริ่มจากอยากที่จะรวย อยากจะหารายได้กลายเป็นเสียให้มันซะงั้น คือพวกเนี้ย บาคาร่าสล็อต ตามเว็บต่างๆเนี่ย คือเรารู้ได้ไงว่ามันไม่โกง คือพูดตามตรงเลยนะ รู้ได้ไงว่าพวกนี้ไม่โกง เราไม่ได้เป็นคนเขียนซอฟต์แวร์ ให้เขานี่ เราไม่ได้คนเขียนเว็บไซต์ที่จะรู้ว่าด้านในเขาเป็นยังไง เราไม่ได้คนวงในที่จะได้รู้ว่า เขามีการทำธุรกิจยังไง หลักๆเนี่ย เขา เปิดเว็บไซต์หวังที่จะมัวเมาดึงคน อย่างเราท่านๆแมงเม่าทั้งหลายเนี่ยแหละ เข้าไปติดกับ แล้วก็ฟันหัวแบะ ฟันเงินเละเทะตุ้มเป๊ะ จนไม่เหลืออะไร มันหวังฟันหัวแบะแบบนั้นนั่นแหละ มันถึงเปิดเว็บไซต์มาและสุดท้ายคุณสู้ไม่ได้ คุณสู้ไม่ได้เลยนะครับ ประสบการณ์ ที่ผ่านมาเนี่ยรู้เลยว่า ไม่เหลือ เมื่อใดก็ตามที่เราไปอยู่ในวังวนมันจน เขาเรียกว่าอะไรอะเบลอ อะไรอะไรก็ อะไรอะไรก็ คิด แต่เว็บไซต์ คิดแต่บาคาร่า คิดแต่สล็อต จะเล่นท่าเดียว งานการไม่ทำงานการเสียหมด ข้าวปลาไม่กิน กินข้าวไม่ตรงเวลา นอนก็ไม่นอน จดจ่อแต่หน้าจอ กระหายอยากจะเล่น คิดแต่จะเอาเงินนู่นเงินนี่มาเล่นนะไม่เหลือนะครับ ก็ฝากกันไว้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ประสบการณ์การพนันของคุณลงมาใต้ทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับ เดี๋ยวบทเรียนทางการเงินคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวอะไรนั้นฝากกดไลค์ด้วยนะ